สอนใช้งาน LazPayLater ใน Lazada ใช้ยังไง ผ่อนยังไง ทำไมซื้อของไม่ได้ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน LazPayLater ใน Lazada นะครับ ซึ่งมันก็คือวิธีการซื้อก่อนจ่ายทีหลังแบบไม่มีดอกเบี้ย หรือไม่มีบัตรก็ผ่อนได้นะครับ ว่าต้องทำยังไง และสำหรับคนที่ซื้อไม่ได้ผ่อนไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ คุณสามารถไปดูคลิปรีวิว LazPayLater ของ Lazada วิธีการสมัคร LazPayLater ของ Lazada วิธีการใช้งานซื้อของและวิธีการชำระเงินได้ที่สารบัญใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะก็เพื่อความสะดวกแล้วกันเนาะสวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็ช่องนี้เป็นช่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเป็นหลักเลยนะครับนะใครสนใจเรื่องสินเชื่อเนี่ยและถูกกฎหมายเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องนี้ไปได้เลยนะครับ วิธีการซื้อของใน Lazada ด้วย LazPayLater นะหลังจากที่เราสมัครผ่านแล้วนะครับ ก็ให้ไปเลือกสินค้าที่เราจะซื้อได้เลยนะ ซึ่งไม่มีขั้นต่ำกดกี่ชิ้นก็ได้ แต่ผมแนะนำนะครับว่าให้กดชิ้นเดียวหรือของชนิดเดียวกัน หรือภายในร้านเดียวกันนะครับ เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาไม่ให้ใช้ LazPayLater นะครับ สมมติร้าน Krispy Kreme นะครับ เราก็สามารถกดซื้อของได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่หน้า Check Out ตรงเลือกวิธีการชำระด้านล่าง ก็ให้กดดูวิธีการชำระทั้งหมดได้เลย หน้าเลือกวิธีการชำระเงิน เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเจอกับ LazPayLater ก็กดได้เลยนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เลือกได้ทุกร้านนะครับ บางร้านเขาไม่รองรับการจ่ายผ่าน LazPayLater นะครับ ก็ทำให้เราไม่สามารถกดเลือกได้นะครับ ตามที่เห็นในรูปเลย แต่ก็ต้องเปลี่ยนร้านดูนะครับว่าร้านไหนเนี่ยใช้ LazPayLater ได้หรือเปล่านะครับ อย่างขนมที่ผมจะซื้อเนี่ยไม่มีร้านไหนขายผ่าน LazPayLater เลยนะครับ ผมหาตั้งหลายร้านแล้วนะ สุดท้ายก็เลยมาซื้อขนมปูอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูน่ากินดี 150 บาทนะครับ ก็เลยกด LazPayLater แล้วกดยืนยันเลยนะครับ ก็ให้กดเลือกสั่งซื้อได้เลยนะครับ มันก็จะมีเด้งขึ้นมาว่าเราต้องการจะจ่ายแบบไหนนะครับ ก็จะมีให้เลือกระหว่างจ่ายทีหลัง 1 เดือน ก็จะบอกด้วยว่าจ่ายเมื่อไหร่ อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ผมซื้อณวันที่ 20 มิถุนายนนะครับ ถ้าผมกดซื้อของภายในวันนี้หรือซื้อภายในวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ย ผมจะต้องจ่ายเงินภายในวันที่ 5 เดือนหน้า หรือวันที่ 5 กรกฎาคมนะครับ แต่ถ้าเกิดผมรออีกนิดนึงไปซื้อของวันที่ 25 มิถุนายนเนี่ย จนถึงเดือนหน้าวันที่ 24 กรกฎาคมเนี่ย ผมก็จะจ่ายเงินอีกทีหนึ่งวันที่ 5 สิงหานู่นเลยนะครับนะ ก็ต้องดูรอบบิลให้เรียบร้อยด้วยนะ ใครสนใจก็ไปลองดูในคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ออมทั้งทาง Facebook YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยากผ่อนนะครับ ก็จะมีให้เลือกด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีให้เลือกแค่ 3 เดือนและ 6 เดือนนะ แล้วเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าเราจะจ่ายประมาณเดือนละเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้รวมดอกเบี้ยแล้ว ถ้าเราจ่ายครบแล้วคือจบนะครับ อย่างเช่น เราซื้อ 3 เดือนน่ะเราก็ต้องจ่ายเดือนที่ 1 และเดือนที่ 2 เนี่ย 51.25 บาท และในเดือนที่ 3 เนี่ยจ่าย 50.37 บาทนะครับ หรือรวมทั้งหมดเนี่ย 152.87 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 2 บาท 87 สตางค์ราวๆ 15% ต่อปีเท่านั้นนะครับนะถือว่าถูกกว่าดอกเบี้ยทั่วไปแล้วกัน เลือกผ่อนชำระกี่เดือนนะครับ หรือจ่ายทีหลังก็ได้นะ แล้วกดยืนยันได้เลยนะครับ กลับมาที่หน้าเดิมกดสั่งซื้อได้เลย ก็จะจ่ายเงินสำเร็จแล้วนะครับ เราก็รอของมาส่งที่บ้านได้เลย ส่วนเรื่องส่งช้าส่งเร็วเนี่ยเป็นเรื่องของร้านค้าและขนส่งแล้วนะครับ ไม่ต้องรอจ่ายเงินให้ครบก่อนถึงจะได้ของนะครับนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนวิธีการซื้อของทั้งแบบผ่อนและแบบซื้อจ่ายทีหลังนะครับนะคลิปต่อไปผมจะมาสอนวิธีการชำระเงินของ LazPayLater นะครับก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับก็พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมชื่นใจอีกทีนึงนะครับนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อของผ่าน Shopee Lazada สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์เว็บไซต์ข้างล่างนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะก็มีค่าขนมนิดนึงอร่อยๆ ยังไงก็ตามนะครับช่องผ่อนยืมกู้ออมถึงจะนำเสนอเรื่องสินเชื่อนะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับเราควรจะเอาสินเชื่อเนี่ยไปใช้ในการสร้างรายได้สร้างอาชีพใหม่สร้างธุรกิจใหม่นะครับหรือว่าเราอ่ะมีรายจ่ายฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นค่าเทอมค่าเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ยค่าซ่อมรถเนี่ยคุณถึงจะใช้นะครับถ้าเกิดคุณเอาเงินไปซื้อของที่ฟุ่มเฟือยนะครับซื้อของที่มันไม่ได้จำเป็นนะครับวันหนึ่งเนี่ยคุณต้องขายของที่จำเป็นทิ้ง เพื่อที่เอามาคืนหนี้นะครับก็เป็นห่วงมากๆเลยนะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับหนี้สินครัวเรือนท่านเรานี่หนักมากเลยตอนนี้ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับอุตส่าห์ดูจนจบถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย